สองสามสวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับช่อง Basic ครับ ผมบอลครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Hot Wheels เหมือนเดิมครับผมในรุ่น Surf and Turf นะครับผม Surf and Turf ครับผม ซีรีส์จูสองทับสิบนะครับผมตัวนี้นะฮะอ่าก็จะเป็น รถแบบออกแบบน่ารักน่ารักหน่อย แต่แฝงด้วยความดุนะครับ แฝงด้วยความแรงความโหดนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับ ให้กับช่อง Basic ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ผมก็มาดูกันนะครับ นี่ตัวตัวการ์ดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อืม เครื่องจะใหญ่ไปไหนครับตอนนี้ แต่สตาร์ทนะครับสองทับสิบอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวจูนนะครับ Surf and Turf นะครับผมมาดูกัน เริ่มที่ใต้ท้องรถก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นครับ Surf and Turf นะครับผม Hot Wheels ดี ที เอ็กซ์ หนึ่งหก นะครับผม Made in Malaysia นะครับผมตัวนี้ สองพันสิบหก Mattel นะครับ อ่า ก็ช่วงใต้ท้องรถก็จะดูเป็นงานเรียบๆครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับผมล้อพลาสติกครับ สีเงินครับ สีเงิน อันนี้แม็กห้าแฉกนะครับ โอ้โห แต่ท่อเขาไม่ธรรมดานะครับ ท่อ โอ้โหโครเมียมโผล่มาด้านข้าง ออกแนวคลาสสิกนะครับ เป็นลายไม้ด้านข้างนะครับ ผมสีน้ำตาลตัดกับสีฟ้าอ่อนๆสีครามนะครับ ผมกระจกสีเหลือง แหมพร้อมจะไปเล่นเซิร์ฟนะครับ เหมือนรถเอาไปเล่นเซิร์ฟขับรถเอาไปเล่นเซิร์ฟตามชายหาดนะฮะผมข้างบนอ่ะมีกระดานโต้คลื่นนะครับที่ทำไว้นะครับ สีค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับ สีน้ำตาลแล้วก็ตีโลโก้ Hot Wheels นะครับ ผมตัวนี้เป็นซันรูฟข้างบนนะครับ ผมมองเห็นข้างในนะครับ เป็นกระจกสีออกสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีเหลืองใสนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านบนหลังคาเป็นซันรูฟนะฮะ ตัวเครื่อง โอ้โห โหดจัด โหดจัด แค่เครื่องก็กินขาดนะครับ ก็ฉูดนะฮะตัวนี้ กระจังหน้าเป็นยังไงครับ ออกเป็นคลาสสิกเหมือนเดิมครับ เป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้ สีเงินโครเมียมนะครับ เห็นชัดกันไหมเอ่ย นี่ประมาณนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งคล้ายกันเลยนะครับ เหมือนกัน อ่า สีน้ำตาลลายไม้ อืม โอ้โห แรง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  แรงจัด อ่า ครับผมกระจกปิดรอบคันรอบด้านนะครับ สรุป โอ้โห ที่พิเศษตัวนี้ที่ผมชอบมากนะ เป็นล้อด้านหลังนี่นะครับผม อืม โอ้ ค่อนข้างจะสวยนะครับ เป็นประตูเหมือนทรง อ่า ทรงแวนอย่างนี้นะครับผม ด้านท้าย และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในตัวของรุ่นนี้นะครับ นี่ มีแผ่นเซิร์ฟข้างบน แต่ไหนๆก็เป็นรถ Hot Wheels แล้วครับ จะไม่แรงก็กระไรอยู่ไหนๆก็ในตระกูลซีรีส์จูนแล้วนะครับ ก็ต้องอ่าโชว์เครื่องกันหน่อย นี่ อืม ไม่รู้ ไม่แรงก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ อ่ะ ไปลองหน่อย ว่านไง โอ้โห ไหลเปิด เอ้ย <laughs> ชน เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ อืม ประมาณนี้ครับผมก็ ขอจบ การรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับรุ่น Surf and Turf นะครับผมในซีรีส์ของจูนนะครับผม แล้วมา ชมคลิปต่อๆไปครับว่าจะเอารถอะไรมา รีวิวอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมถ้าดูจบกันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย